กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม Undertale 3D Boss และวันนี้ผมจะมาสอนหา Bone Cleaver กันนะครับ ตามผมมาได้เลย ให้เราไปที่สโนดินนะครับ แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วให้หยุดตรงที่บ้านที่มีหน้าต่างเป็นสีแดงนะครับ หลังจากนั้นให้เราเคาะไปที่ประตูจนกว่าเราจะไปสู้กับเฮอร์เลอร์แซนนะครับ เฮอร์เลอร์แซนจะมีอยู่ phase แรกกับ phase 2เฟสแรกจะเป็นร่างปกติ ซึ่งจะไม่มีความเร็วหรือไม่มี damage แรงมากนะ ส่วน phase 2นั้นจะเสกร่างแยกออกมาเพื่อจัดการศัตรูนั่นเอง เฮอร์เลอร์พาเพลัส skill ของมันก็คือการเสกกับดักที่เมื่อไหร่ที่เราไปเหยียบแล้วก็เราจะถูก stun ทันทีเป็นเวลา 3 วิ ซึ่ง skill นี้ถือว่ากวนมากๆ ตอนที่เรากำลังสู้กับเฮอร์เลอร์แซน เพราะฉะนั้นระวังตัวดีๆเอาล่ะ เรามาดู damage กันดีกว่าของ Bone Cleaver กันนะครับ ซึ่ง damage หลักๆของมันแล้วคือ damage 7 ส่วนมีโอกาสที่จะติดเลือดคือ damage 3 นะครับ ซึ่งผมขอลาก่อนเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย